วู้คลิปนี้นะครับว่างๆก็เลยจะพาทุกคนมาเปิดห้องดูของสะสมนั่นเอง บอกเลยว่าวงการนี้ใครคิดจะเข้านะ คิดอีกทีหนึ่งนะฮะ เข้าแล้วออกยากมากๆ แล้วหมดไปหลายตังค์เลย <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูเลยครับ นี่นะครับมุมแรกนะฮะโอ้อัดเต็มสองตู้เลยนะครับ แค่นี้ก็โอ้คำนวณดูแล้วก็น่าจะเป็นร้อยตัวได้เหมือนกันนะ เป็นติ่ง Marvel นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นลาย Marvel Legends นะครับ แล้วก็ เอส เอช Figure Art นะครับ ก็ปนๆกับ Mafex บ้าง แล้วก็ลายอื่นที่มันเป็นหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ถัดขึ้นไปนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นชั้นหนังสือนะครับ เดิมทีก็คิดว่าจะไว้หนังสือแหละ แต่ไปไปมาๆดูดิกลายเป็นร้านของเล่น ผมนี่ก็เป็น Hall of Armor ที่อยากจะมีมานานนะครับผมชอบมากลายนี้คือมันไม่แพงนะครับ แล้วก็วัสดุดูทนด้วย ที่สำคัญคือเปิดไฟนี่นะฮะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อันนี้เป็นลาย Cos Baby นะครับ ก็ราคาไม่แรงอะหลักร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกกล่องนะครับ ส่วนใหญ่กล่องก็เก็บอย่างดีนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลายดิจิมอนนะครับ เดิมทีชั้นตรงนี้นะครับเอ่อตอนทำตอนแรกก็คิดว่าจะแบบเอ้ยจัดเรียงเป็น display ของแบบสวยๆ ตอนนี้โดนยึดไปแล้วครับผมเป็นลายดิจิมอนนะฮะนี่ก็ปะปายนะครับเป็นลายป๊อปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นของ Marvel อันนี้แบบได้มาจากแฟนคลับนะครับผมเออขอบคุณมากครับ นี่นะฮะเป็นตุ๊กตาเคอร์บี้นะครับที่เอ่อไปคีบมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับผมโอ้โหสนุกมากตอนนั้น นี่แค่ฝั่งเดียวนะ มาดูอีกฝั่งนะครับ ด้านหลังนี่ ด้านนี้นะครับบนหัวนอนก็จะเป็นแบบพวกโปสเตอร์หนังนะครับ หนังฮีโร่ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นมาเวลแต่ว่ามีหลุดแบทแมนนะ The Batman อันนี้ชอบเป็นพิเศษนะฮะ ด้านนี้นะครับก็เป็นอีกฝั่งนะฮะตรงกันข้ามกับฝั่งเมื่อกี้นะครับ เดิมทีผมมีแค่สองตู้เองนะ แล้วมันก็งอกมาเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อีกฝั่งนะอีกสองนะฮะก็เป็นเจ็ดตู้เจ็ดตู้อะคิดดูแค่ค่าตู้นี้ก็แบบอืม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลายกันพลานะครับเป็นลาย อาร์ จี นั่นเองนะครับก็มีทั้งที่เคยดูแล้วแล้วก็ไม่เคยดูนะฮะเก็บเฉพาะตัวที่แบบชอบเป็นพิเศษนะฮะแต่หลังๆตัวอะไรออกมานี่เก็บหมดเลยนี่โอ้โหหลายเรื่องมาก ขอเรียกโซนข้างหลังนี้นะครับว่าโซนของหมักดองนะครับเพราะว่าซื้อมาไว้ก่อนยังไม่มีเวลาต่อนะครับจะต่อเมื่อไหร่ว่ากันอีกที ก็จะปนๆกันนะครับตู้แรกก็จะเป็นแบบเออโซนแบบพวกญี่ปุ่นซะมากกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นคาเมนไรเดอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นอุลตร้าแมน Netflix โอ้โหอันนี้คือชอบมาก อันนี้เป็นอีวานเกเลียนนะครับโอ้ตู้เปิดไฟได้เอ๊นะฮะทำชงทำฉากไว้นะครับอ่าเดินไฟไว้ฝั่งนี้สองตู้นะครับที่เหลือ <laughs> ช่างมันก่อนนะฮะก็อีกนิดนึงนะครับจากที่เห็นนะครับตู้มันจะไม่เท่ากันนะครับก็คือตู้จะเป็นสองลายเดิมทีเหมือนจะเก็บของอีเกียก่อนแล้วก็อีเกียตอนนี้ตู้ ดีท็อปตัวนี้นะครับจะเลิกทำสีดำแล้วเหลือแต่สีขาวคือเราเก็บอะไรแล้วอีเกียมันชอบเลิกผลิตนะครับผมว่าจะซื้อตู้ต่อแต่ว่ามันหมดก็เลยต้องมาเก็บของ Index แทนนะครับแล้วก็ได้โปรของ Shopee มาก็คือถูกกว่าแต่คือเนี่ยดูดิมันมีแกประหว่างนี้ไม่เท่ากันนะครับก็แตกต่างกันนิดนึงแต่ว่า ความแข็งแรงนะครับ ผมยกให้ตู้ของ Index มากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ารอช่วงเวลาที่มันถูกกว่านะฮะมีมีโปรอะไรของ Shopee แนะนำไปสอยเลยนะครับผมเจ๋งจริงเขามาประกอบให้ด้วยระหว่างที่ของเล่นมันยังลามมาไม่ครบนะครับผมผมก็เอาพวกเกมอะไรเงี้ยมา display ไว้ในตู้ก่อน เพราะว่ามันจะได้กันฟงกันฝุ่นนะฮะคือมันกันได้ส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่าผมก็นี่ซื้อไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยขนอันเนี้ยมาติดไว้กันฝุ่นนะครับ ก็ติดเองทุกตู้นะฮะ กว่าจะติดเสร็จก็ทำเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับผม ก็อีกนิดนึงฮะนี่เป็นโซนของที่โต๊ะทำงานนะครับ ผมก็รกอยู่พอสมควรนะครับก็จะมีแซมมือบ้างนะครับ วางนู่นวางนี่เต็มไปหมดนะฮะนี่ก็มีเกมมีแบบอ่าอันนี้ก็ AirPods นะครับ ก็ นะเป็นเคสโปเกมอนนะครับ แล้วก็นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเออ นี่เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็เลยเอามาวางไว้ที่โคมไฟ แล้วก็ชั้นนี้ก็ประปรายนะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือเคลียร์ไปเยอะแล้ว ยกให้คนนู้นคนนี้ไปเยอะ เพราะว่ามันแพงมากจนเก็บไม่ไหว เก็บตั้งแต่เล่มละสี่สิบบาทจนตอนนี้นะ เล่มละร้อยได้แล้วมั้งฮะ ก็เลยแบบเลิกเก็บไปนะครับ นี่ก็มีโอ้แซมแซมสไปเดอร์แมนดูแล้วรู้เลย เห็นไหมว่าเป็นแฟนตัวยงสไปเดอร์แมนนะครับ แล้วก็นี่บนทีวีอ่าก็จะเป็นแบบพวกลายกระจาปองนะครับ ก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนก็นี่มาติดเป็นไอเดียแล้วกันเผื่อใครอยากเอาไปทำตามบ้างเนี่ยก็เรียงไว้ตามนี้เลยนะฮะเรียงไว้บนทีวีแบบนี้อ่า แล้วก็จบที่ข้างบนนะครับ นี่ตัวอะไรที่ไม่รู้จะไว้ไหนนะครับ แขวนได้ผมแขวนหมดอ่ะนี่ เวลานอนก็จะมองเห็นอยู่ตลอดนะครับ นี่มองเห็นของเล่นแม้แต่กระทั่งตอนนอนเออก็จะเป็น Cos Baby Spider-Man นะครับ โอเค เท่านี้ครับสำหรับการทัวร์ห้องนะครับ ใครมีของสะสมอะไรมาแชร์กันได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าชอบ